สวัสดียามเช้าทุกคนไปลอยกระทงที่ไหนเนาะเมื่อคืน ฮัลโหลตาเหลียวได้ข่าวดีอะไรนะ
ได้ข่าวดีเลยลูกงัวหนึ่งตัว
ได้ลูกวัวหนึ่งตัว
ครับ
โอ้ยคิดตั้งคลอดแล้ว เอ้ยดู ตัวผู้ตัวเมีย วินเชสเตอร์ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะนี่นี่ผลงานของวินเชสเตอร์ทุกคน
ตัวเมียนะฮะตัวเมีย
ได้ตัวเมียจ้าคิสตันคลอดลูกแล้ว ไม่มีใครรู้เลย น้องก็กินเองเรียบร้อยสำเร็จเรียบร้อย ลูกวัว เดินได้เอง ตัวไม่ใหญ่เท่ามารวยนะทุกคน ตัวไม่ใหญ่เท่ามารวย
แม่นบ่อ้วนกันที่ไทย
อ๋อ แต่มาดูกันบึบบับแน่นอนวินเชสเตอร์อีกตัวหนึ่ง วินเชสเตอร์ตองเก้าทับเก้าคริสตัน คลอดแล้วได้ลูกสาวจ้าได้ลูกตัวเมียจ้า นี่ตาเหลียวทำเกลือแร่ให้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวตาเหลียวก็จะผสม เอ ส อง ในอาหารให้ ผสมปลายลำ โอ้ยหลอยคอด เฝ้าเฝ้ากันหลายมือหลายทุกคนเฝ้า เฝ้ากันหลายวันแล้วมันก็คลอดเองเลยโดยไม่มีใครรู้ น้องวัวแม่มันก็กินเรียบร้อยแล้วทุกคนเกลี้ยงเลย ตัวสะอาดออกมา เข้ามาในคอกวัวเห็นลูกวัวเพิ่มอีกตัวหนึ่งดีใจไหมตาเหลียว
เดี๋ยวเรามันอยู่ไปอยู่ทางนอก
โอ้ยออกไปอยู่ข้างนอกเลย
เอาอีมารวยขึ้นหน่อยเด้อวะ
อ้าตาเหลียวว่าอีมารวยขึ้นหน่อยแท้เอาสั่นที่ไหนได้ อีร่ำรวยนี่เอง ห่วยสิไม่ได้ซื้อร่ำรวยติ
อีหนึ่งมารวยอีหนึ่งร่ำรวย
เออ ดีวะ
เดี๋ยว
เอาวะ ร่ำรวยเอาวะ
แล้วเดี๋ยวผู้ดีใส่
โอ้ยเดี๋ยวมาโหวตชื่อกันนะทุกคนอ้าว congratulation ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้านสวนนิรชาจ้าคริสตันคลอดแล้วได้ลูกสาวผลงานของมิสเตอร์วินเชสเตอร์ตองเก้าทับเก้า อ่า วัวน้อย มาแล้ว โครงสร้างไม่ใหญ่เท่ากับมารวยนะทุกคนมารวยบึบบับกว่า แต่ข้อกระดูกนี่ก็ปูดปูดโปงโปงเหมือนกัน ข้อกระดูกก็ ใหญ่เหมือนกัน น่า ชื่ออะไรดีเธอ ว้าวมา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  โอ้ยไม่ต้องลุ้นเลย ตัวผู้ตัวเมียได้ลูกสาวจ้าได้ตัวเมียจ้า นี่มาดูหน่อยสิ ตัวผู้ตัวเมียจริงไหมโอ้เมียจริงๆทุกคน ว้าว ตัวที่สิบหกแล้วนะทุกคนตัวที่สิบเจ็ดแล้วนะ และตัวที่สิบแปดรอเจ้าพลอยนะทุกคนพลอยกำหนดคลอดวันที่เก้าเดือนธันวา อันนี้ผสมจริงอ้าวน้ำไหลแล้วทุกคนพลอยก็น้ำไหลแล้วโอ้ยใกล้แล้ว ยามเช้านะทุกคนรุยสวัสดิ์ยามเช้า วันดีๆวันนี้ดีกว่าเมื่อวาน มีความสุขทุกวันเฮงๆโชคดีนะทุกคน นี่หมอก็ได้ลูกวัวอีกหนึ่งตัว
เอามาหยัง
ยัวเยียเลยทุกคนถ้าออกมาอีกตัวหนึ่งนะไล่ๆกันนะ นี่ ตาเลียวบอกว่าอะไรนะมารวยคือตัวหน่อยแถวเต ที่ไหนได้ร่ำรวยจ้า ร่ำรวยมาแล้วจ้า นี่ร่ำรวยมาแล้วจ้า ร่ำรวยลูกสาวของคริสตัน เนี่ยคริสตันเป็นลูกสาวของถุงทองนะทุกคน โอ้
นี่ก็ได้
<laughs> ฮะ
อืม
ตาเลียวดีใจไหม
เอาเป็นดีใจมาแต่ละ โอ้มันคือว่าคือไอ้ไปเลยวะ
<laughs> ฮะ
โอ้มันคือว่าคืออี
คือมารวยวะ
เออ
คือว่าหน้าตาคือกันปะ กระดูกปนๆยี่ได้แหละแต่ว่าโครงสร้างกระดูกของมารวยมันจะใหญ่กว่า แต่มาดูกันอีกทีนึงทุกคนเพราะว่าคริสตัลโครงสร้างเขาก็ดี โครงสร้างเขาก็ไม่เล็ก นะทุกคน สมาชิกบ้านสวนอีกตัวจ้า ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยอ้าวหมอตั้งชื่อร่ำรวยละร่ำรวยมาแล้วจ้า
มารวยและร่ำรวย
เฮงเฮงรวยรวยร่ำรวยกันทุกบ้านนะจ๊ะขอให้ได้ลูกสาวได้ลูกวัวตัวเมียนะใครที่คลอดช่วงนี้ แล้วก็อย่าลืมแม่หลังคลอดอย่าลืมทำเกลือแร่ให้แม่วัวแล้วก็ใครมี เอ สอง ให้กินได้เลยใครมี เอ สอง ให้กินได้เลยใครต้องการ ขยายโครงสร้างลูกวัวสามารถกรอกได้เลยวันที่สามถ้าใครที่ต้องการเฉพาะตัวยาสิบสามซองก็ได้ใครต้องการเฉพาะนมก็ได้เลือกได้แยกได้จ้า หมอส่งของให้ได้วันจันทร์พุธศุกร์จ้า ร่ำรวยมาแล้วจ้าร่ำรวยมาแล้ว เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้แบบ Amazing Surprise มากเลย ว้าวอดกินน้องวัวเลยทุกคนอดกินน้องวัวเลยแม่มันรับประทานหมดแล้ว เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า